ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอรุ่นนี้นะครับพอดีลูกค้าให้ติด หลังคาให้นะครับ เลยได้แถมชุดแต่งให้ลูกค้าเป็นตัว S Sporty นะครับ มาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ สเกิร์ตหน้านะครับ ของ S Sporty นะครับ แล้วก็ ครอบตัว C นะครับ เป็นสีดำสเกิร์ตข้างนะครับ ครอบกระจกมองข้างครับ ข้อมือจับกันสาดแถมให้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเน้นให้ตรงนี้เป็นแบบทรงแต่งนะครับ ไม่ให้สูงเกินไปนะครับ ติดตั้งให้พร้อมครับ มีสเกิร์ตหลังมาด้วยนะครับ ของ S Sporty นะครับ ไฟท้ายผมแถมไฟท้ายให้ใหม่นะครับ เป็น LED เป็นของแท้นะครับ ตัวนี้มีกล้องหลังด้วยนะครับ สเกิร์ตหลังนะครับ นี่ครับ รีวิวตากฝนกันเลยนะครับ เป็น Open Cab นะครับ cab เปิดได้ ครับผม คันนี้ลูกค้าไปเจ็บที่อื่นมานะครับ แต่มาจบที่ผม ขอบคุณมากครับ